สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ สาขากุดจับจังหวัดอุดรนะคะ วันนี้นะคะเรามีสินค้าใหม่มานำเสนอค่ะ เป็นล้อเหล็กนะคะ ตัวนี้ถอดออกจากรุ่น B24 แรงนะคะ ตัวนี้ เป็นล้อเหล็กใส่รถเล็กนะคะ สภาพพร้อมใช้งานเลยค่ะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 3,500 บาทนะคะ หากท่านใดสนใจติดต่อที่เบอร์โทร 0817294501 0929422503 ร้านของเราตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูง อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีนะคะ หรือหากท่านใดจะเข้ามาชม ก็ตั้งพิกัดร้านที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ขอบคุณค่ะ